สวัสดีครับกับ channel ของ Re-Fav ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับการปรับ manual นะฮะที่เราจะใช้งานจริงๆก็ไม่ได้ใช้งานยากอะไรนะ ง่ายๆนะแล้วก็วิธีการของเขาก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะสำหรับการที่เราจะปรับแอมป์ของตัวนี้หรือว่าปรับใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่เขามีให้นะฮะมาเรามาดูกันเลยนะฮะไป มาผมจะเล่นกับแอม โจโยตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะว่าเสียงมันเป็นยังไงตัวนี้ นี่นะเสียงประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าเราจะปรับ ไม่ยากเลยนะฮะกดปุ่มนี้คู่กันให้ขึ้นคำว่า L นะ อ่ากดคู่กันหนึ่งครั้ง L ก็คือ Live นะฮะตัวนี้ Live เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะบอกว่าตัวไหนใช้งานอยู่เช่นนะ ตัวนี้ ดี แอม อะไรประมาณนั้นนะเราก็ปรับได้เลยนะปรับค่าตามความต้องการเราได้เลยเช่นตัวนี้เราอยากจะเปลี่ยนแอมเป็นอื่นแอมเป็นอย่างนี้นะ อยากใส่ noise gate เข้าไป มันจี่ไหมอ่ามีความจี่ อ่าปวดปวด noise gate หายเงียบเลยเห็นไหมพอผมปิด noise gate อ่ามันใช้งานได้จริงนะเห็นไหม นี่หมุนเงียบเลยนะฮะ ก็แล้วแต่ความต้องการจะเปิดเบสเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะเช่น อ่าเปิดเสียงกลางเสียงแหลมอะไรวอลลุ่ม volume ได้หมด อ่ามีเสียงจี่อยู่แล้วก็เปิด gate เพิ่ม หรือจะเปลี่ยนชนิดของแอมก็อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ นี่เป็นแบบแอม clean อ่า สามารถปรับได้จริงแล้วตอนนี้เนื่องจากเรากดมันเป็นไลฟ์นะอันนี้ผมอยากได้เสียงแตกก็แล้วกันเดี๋ยวหาเสียงแตก อ่าตัวนี้คือ gain ของมันนะฮะเราสามารถลด gain ได้ ให้เป็นแบบแนว crunch ไม่แบบแตกมากๆก็ลด gain ลง อ่าประมาณนี้ เนื่องจากกีตาร์ผมเป็น single coil นะมันจะมีความจี่นิดนึง อ่าแต่ gate เขาก็ใช้ได้จริงนะพอหมุนขนาดนี้ก็สามารถลดได้จากนั้นพวกด้านนี้มันจะมี ไอ อาร์ นะฮะที่เป็น ไอ อาร์ cap เขาสามารถใส่ cap มาให้เราได้ตัวนี้ไม่ได้เปิดเดี๋ยวเราเปิดก็หมุนได้เลย ก็ดูเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปชัดเจนเลย เปลี่ยนไปอีก เลือกตามความต้องการของเรา อืม มีให้เยอะพอสมควรเก้าตัวนะ ผมอยากได้ที่มันแบบแตกไม่มากนะผมจะหาแคปที่มันแบบไม่แตกเยอะ อ่าประมาณนี้ ลดเกณฑ์ลงไปอีกเกณฑ์นิดๆ อ่าผมอยากได้เสียงประมาณนี้แล้วก็จากนั้นเราจะใส่ reverb อะไรเข้าไปได้นะฮะ reverb เบื้องต้นเราต้องกดนะตัวนี้พวก ไอ อาร์ เราหมุนได้เลย แล้วก็ชนิด amp หมุนได้เลยนะฮะ noise gate หมุนได้เลยแต่ถ้าบอกว่าเราจะใช้ reverb delay แล้วก็ modulate ต้องกดนะฮะกดปุ๊บหนึ่ง กดเพื่อให้ทำงาน แล้วก็ปรับนะฮะ อ่านี้เป็น reverb นะฮะ ใส่ reverb เข้าไป มันมีความ reverb ขึ้นมาเลยนะฮะเราจะลดเสียง ความกว้างของมันก็แล้วแต่นะฮะใส่ reverb ประมาณนี้ อ่าแล้วแต่เลยนะนี่ได้ reverb แล้วผมจะเอา delay เข้าไปด้วยอ่ากดปุ่ม delay นะฮะ ตัวค่ามันปรับได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็พอใช้งานได้นะ อ่าอันนี้คือ delay delay time อันนี้ยิ่งเปิดมากก็ค่าจะห่างนะฮะยิ่งเปิดมากค่าจะ อ่าอันนี้ก็คือ ค่าความดังของ delay นั่นเองตัวปุ่มที่สองนะ อ่าเราอยากให้มันเร็วขึ้นเราก็หมุนไปทางด้านซ้ายนะ หมุนมากมันจะช้าลงนะฮะ อ่าประมาณนี้นะถ้าเราอยากได้ delay แบบนี้นะฮะเสียงแบบปลายๆนิดหนึ่งเช่นการเรา modulate เข้าไปร่วมด้วยได้เหมือนกันนะฮะ กด modulate เหมือนกันนะฮะแล้วก็เลือกความเร็วเหมือนกันอันนี้เป็น speed ของ modulate กับเสียงมันน่าจะเป็นพวก เป็นเทป echo หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าถ้าเปิดเยอะๆเปิด speed เป็นแบบนี้เลย ถ้าเราไม่อยากใช้เราก็ปิดเลยนะแบบนี้กดสวิตช์ปิดได้เลยเหมือน delay เราไม่เอาปิด นี้ ถ้าเราเล่นแบบไลฟ์ก็สามารถที่จะเอามาเหยียบแบบนี้ได้เลยเหมือนกันแต่อย่างที่บอกฮะถ้าเราโดนปุ่มมันจะคาดเคลื่อนไปหมดถ้าเราไม่ได้ save มันนะฮะ ถ้าบอกว่าตรงนี้มันเป็นอ่าแอมเสียงแตกใช่ไหมถ้าเรากดไปมันจะเป็นบายพาส เห็นไหมบายพาสแต่ว่าก็สามารถเรียก พวกนี้ขึ้นมาได้นะฮะถ้าเราจะใช้งานเหมือนกับว่าไอ้นี่คือแอมเสียงแตกของเรานะประมาณนะตัว ที่เหยียบตรงนี้นะฮะ pedal ตรงนี้ก็คือแอมเสียงแตกของเราถ้าเราปิดออกมันจะเป็นบายพาสเสียงก็จะเป็นเสียง clean นั่นเองเราก็จะสามารถกด modulate ผสมกันได้อ่ะปิดพวกนี้ใช้ modulate ตัวนี้ตัวเขียวอย่างเดียว เห็นไหมฮะ พอเราปิดแอมที่แอมเสียงแตก เอามาใช้งานก็แบบนี้ไลท์ก็ได้ ถ้ายังไม่ save นะ อ่าเห็นไหมฮะ หากได้ clean ก็เหยียบออก อ่ามันก็จะเหลือเสร็จแค่เสียง modulate เราปิดหมดมันก็จะเป็นเสียง clean อย่างเดียว ถือว่าใช้ได้นะนะเดี๋ยวเราใส่ reverb เข้าไปอ่า อ่าใส่ reverb เสร็จเราใส่ delay เข้าไปด้วยก็ได้หรือว่าจะปิด reverb ก่อน อ่า อ่าผสมกับเสียงแตกเราก็เหยียบเสียงแตกเข้าไป อันนี้ในกรณีที่เราจะเล่นสดนะประมาณนั้นเรายังไม่ save ไว้ก็ได้แต่ถ้าบอกว่าเราเปิดตัวนี้อ่าเราอยากได้ตัวนี้เป็น delay ใช่ไหมฮะ delay กับเสียงแตก นี่ เปิดสองอันแบบนี้แล้วใส่ reverb อีกก็ได้สามตัว เราอยากจะเก็บไว้แบงค์ไหนก็กดแบงค์นั้นค้างไว้นั่นเองฮะมันมีสี่แบงค์ใช่ไหม A B C D เราบอกว่านี้เป็นเสียงแตกที่เราจะเอาไว้โซโล่หรืออะไรประมาณนั้นกดค้างไว้ ปึ๊บค้างไว้เลยให้มันกระพริบปึ๊บเรียบร้อยตัวนี้กลายเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นโซโล่ของเรานะจากนั้น เรายังไม่ได้จบออกไปจากหน้าไลฟ์นะฮะเราสามารถที่จะ save อื่นๆเข้าไปได้เช่นต้องบอกว่าเราได้เป็นเสียง clean เราจากตรงนี้เสียง clean ที่เป็น reverb เท่านั้น เราก็ ใช้ reverb อย่างเดียวตัวนี้เป็นเสียง clean นะอ่าเสียง clean อ่าแบบนี้ผมจะ save ไว้อันแรกที่เป็นเสียง clean กับ reverb เพื่อให้จำได้เนาะกดค้างเหมือนกันปึ๊บ อ่ากระพริบเรียบร้อยตัวนี้เป็นเสียง clean กับ reverb นะเช่นกันถ้าบอกตัวนี้ผมไม่อยากอ่าได้เป็น เมื่อกี้เรามีอะไรเสียงแตกผสมกับ delay เท่านั้นหรือว่าเสียงแตกผสมกับ modulate อ่ะเปิดตัวนี้ปิด reverb ไปไม่เอา reverb แตกกับ modulate นะสองอย่าง อ่าอย่างนี้ผมก็จะใส่ไว้ในนี้ก็ได้อ่ะกดค้างหรือว่าจะไปไว้นี้ก็ได้นะแล้วแต่อยากจะให้มันอยู่แบงค์ไหน เป็นอ่า กดตัวนั้นนะกดค้างปึ๊บ อ่าอยู่ในนี้แล้วนี่วิธีการมันง่ายมากจากนั้นเราผมอยากได้ clean อีกตัวหนึ่งอ่าตัวนี้ปิด ปิด amp แล้วก็ปิด modulate อยากได้ clean อีกตัวหนึ่งที่ผสม delay นะ เห็นไหมตอนนี้มี clean ธรรมดา อ่าผมอยากผสม delay เข้าไปเปิด delay เข้าไป จากนั้นผมก็จะ save ไว้นี่อ่ากดค้างเหมือนเดิมกดค้างปุ๊บให้มันกระพริบ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้เราได้เสียงแล้วกดออกได้เลยนะตัวนี้คือ preset ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะเรียบร้อยนะกดคู่กัน อ่าเป็นคำว่า P แล้วนะจากนี้เรากดตัวนี้ทุกอย่างตัวนี้เป็นเสียงแตกนะตรงนี้เสียงแตก เห็นไหมเสียงแตก อันนี้เป็น clean ผสม modulate ใช่ไหมรู้ว่าเสียงแตกผสม modulate วะ อ่า clean ผสม modulate อันนี้เป็น clean delay เห็นไหมที่เรา save ไว้เมื่อกี้ สามารถทำงานได้ง่ายเลยตอนนี้เป็น clean ผสม reverb แค่นี้เองเราก็สามารถที่จะสร้าง preset ของเราเองได้ด้วยรูปแบบเดียวกันนั่นเองนะฮะทำให้แบบตัวนี้เป็นเสียงแตกตัวนี้เป็นเสียง modulate ตัวนี้เป็นเสียง delay ตัวนี้เป็นเสียง reverb ก็ง่ายแบบนี้ได้เลยเนี่ยมันแตกนะ อ่ะ อันนี้ผมไม่ชอบให้มันมี delay อ่ะผมว่าเซตใหม่กดอีกที่ คู่กันให้เป็น L อ่าเป็นตัว L เสร็จปั๊บตัวนี้นะตัวนี้มันคือมี delay ผสม reverb อ่าผมจะเอา เสียงแตกไว้เหมือนเดิมผมปิด delay ออก อ่าแล้วผมก็ save เลยตัวนี้นะ กดค้าง เรียบร้อยได้แล้วกดออกให้เป็น preset เหมือนเดิมกดคู่กันให้มันขึ้นคำว่า P อ่า อ่าจากตัวนั้นตัวนี้ก็กลายเป็นเสียงแตกผสม reverb นะฮะ เห็นไหม delay หายไปแล้ว ได้ง่ายๆแบบนี้เลยวิธีการที่จะ ตั้งพวก preset นี่ไม่ได้ยากเลยนะฮะสามารถที่จะทำงานไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะตัวอื่นก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนเลย แต่เรายังบอกว่าพอมันไม่ได้อยู่ในไลฟ์เนี่ยเราปรับอะไรไม่ได้นะ ต้อง เราเซตไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็น clean delay clean reverb อ่ะเราไม่พอใจอีกเปลี่ยนอีกกดให้มันเป็น L เหมือนเดิม ใส่เสียงแตกเข้าไป เปลี่ยนชนิดของแอมนะฮะ เพิ่ม clean เพิ่มอะไรแล้วแต่ เปลี่ยน cab เปลี่ยนอะไรแล้วได้หมด นี่ผมปิด cab นะฮะ เปิด noise gate หน่อย เราอยากจะได้เสียงแตกเอาไว้สักตัวหนึ่งประมาณนั้น ถ้าไม่อยากได้ reverb เอา reverb ไป ใส่ cab ดีกว่า นี่คร่าวๆนะ ก็ปรับเหมือนเราปรับแอมปกติทั่วไปนะ อ่าตอนนี้ผมได้ตัวนี้มาเรียบร้อยผมก็จะใส่ reverb ก็ได้นิดหนึ่งอ่ามี reverb นิดหนึ่ง อ่าตรงนี้ผมไม่เอา modulate แล้วนะผมจะ save ไว้นี่แทนอ่ากดค้าง อ่าเสร็จแล้วนะตัวอื่นเหมือนเดิมนะกดออกไป ให้เป็น preset อ่าตรงนี้ของเราเป็นเสียงแตก เห็นไหม เสียงแตกผสม reverb เท่านั้น ตัวนี้เป็นโซโล่ของเรา อันนี้เหมือน clean delay เห็นไหมฮะอันนี้ clean reverb แค่นี้เองนะสำหรับวิธีการเซตของเขาเนี่ยง่ายมากเหมือนกันนะอยากได้ไว้ตรงไหนก็กดค้างไว้ตรงนั้นนั่นเองนะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องนะที่หา TANK-G มาแล้ววิธีการปรับก็ง่ายแบบนี้เลยนะถือว่าเขาทำมาได้ดีนะเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันว่าที่มีเจ้าตัวนี้มันจะเปรียบเทียบกับพวกเอฟเฟกต์รุ่นใหญ่ๆได้ไหมหรือว่าการทำงานที่แท้จริงมันจะดีหรือจะทนหรืออะไรประมาณนั้นไหมนะเราค่อยมาสรุปกันนะเดี๋ยวผมจะมีคลิปสรุปให้ดูแล้วกันนะคลิปนี้ลาไปก่อนครับ